Yo, all these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I need to breathe.
เอาละค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะคะที่เป็นไฮไลท์พิเศษของเราค่ะพลาดไม่ได้เลยนะคะกับ Nissan Almera eSportech ปี 2019 รุ่นใหม่ล่าสุดของเรานั่นเองค่ะนะคะซึ่งสำหรับรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์พิเศษค่ะเพราะว่าการใช้งานน้อยมากๆเลขไมล์ค่ะประมาณ 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะยิ่งไปกว่านั้นรุ่นนี้ค่ะกับ Nissan Almera eSportech ปี 2019 นะคะเขาได้รับค่ะการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะพร้อมกับอัปเกรดค่ะเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยนะคะพร้อมกับการสร้างมาตรฐานใหม่ในรถของ Eco Car ค่ะ
I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.
เอาละค่ะแล้วก็สำหรับในรุ่นนี้นะคะกับ Nissan Almera eSportech ปี 2019 คันนี้ค่ะยังมาพร้อมกับการตกแต่งรอบคันค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะคะกับกระจังหน้าโครเมียมค่ะตัดดำก็จะเพิ่มในเรื่องของความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นและยังมาพร้อมกับไฟนะคะกับ Daytime Running Light ค่ะช่วยในเรื่องของการส่องสว่างเวลากลางวันนั่นเองค่ะยิ่งไปกว่านั้นนะคะเขายังเพิ่มความสะดวกสบายค่ะกับกระจกมองข้างที่สามารถปรับและพับด้วยไฟฟ้าพร้อมกับไฟเลี้ยวมุมกระจกค่ะรวมไปถึงนะคะด้านหลังค่ะยังมาพร้อมกับการตกแต่งสปอยเลอร์หลังแล้วก็ไฟท้ายเพิ่มความเท่ด้วยล้ออลลอยขนาด 16 นิ้วค่ะ
I don't do this shit cause I think that you want it. I just do this shit cause I know that I want it. I could give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking
และอีกหนึ่งความพิเศษนะคะสำหรับ Nissan Almera eSportech ปี 2019 คันนี้ค่ะเขายังมีเป็น Book Service ด้วยนะคะซึ่งคุณสามารถที่จะเข้าศูนย์บริการแบบต่อเนื่องได้เลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะกับ Nissan Almera eSportech นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าภายในห้องโดยสารนั้นนะคะเขามาพร้อมกับออปชันแล้วก็ฟังก์ชันที่สุดพิเศษอย่างไรกันบ้างตามเข้าไปดูเลยค่ะ จะบอกว่าห้องโดยสารของเขานะคะผสมผสานความเท่แล้วก็ความสปอร์ตค่ะได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะคะซึ่งห้องโดยสารก็เขาปรับนะคะการตกแต่งค่ะด้วยวัสดุสีดำเงานะคะในรูปแบบของ piano black นะคะพร้อมกับวัสดุแต่งภายในสีเงินค่ะแล้วก็โดดเด่นได้เรื่องของเบาะนะคะที่มาพร้อมกับเบาะนั่งหุ้มผ้าในสไตล์สปอร์ตค่ะซึ่งเขาก็จะเย็บตะเข็บนะคะด้วยด้ายสีแดงค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะสำหรับเบาะของคนขับยังสามารถเลื่อนด้านหน้าแล้วก็เลื่อนด้านหลังได้อีกด้วยค่ะแล้วก็ยังสามารถปรับเอนนอนได้ด้วยนะคะยิ่งไปกว่านั้นค่ะยังมีพนักพิงศีรษะนะคะสำหรับที่นั่งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะรวมไปถึงค่ะรุ่นนี้กับ Nissan Almera eSportech นะคะเขาได้รับการติดตั้งค่ะพวงมาลัยนี่นะคะต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะคะเพราะว่าพวงมาลัยเขาเนี่ยมาในรูปแบบของการหุ้มหนัง ปรับระดับสูงแล้วก็ต่ำได้ด้วยนะคะแล้วก็มีระบบความปลอดภัยค่ะนั่นคือด้านหน้าเขาจะมีเป็นถุงลมแอร์แบ็กก็จะเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยนะคะถึง2ตำแหน่งด้วยกันค่ะรวมไปถึงรุ่นนี้นะคะเขายังเพิ่มในเรื่องของความสะดวกค่ะด้วยกระจกนะคะไฟฟ้าแบบรอบคันค่ะที่สามารถปรับนะคะในเรื่องของระบบป้องกันการหนีบนะคะด้าน คนขับสำหรับภายในค่ะนี่เลย Nissan Almera eSport Tech นะคะเขายังได้รับค่ะมาตรวัดอัจฉริยะแบบสี MID นะคะแล้วก็ยังมาพร้อมกับนาฬิกาดิจิตอลบนหน้าปัดค่ะพร้อมกับเสียงสัญญาณเตือนเมื่อเริ่มปิดไฟหน้าแล้วก็ระบบเตือนนะคะเมื่อลืมกุญแจด้วยค่ะรุ่นนี้ค่ะเขายังมาพร้อมกับที่บังแดดด้านหน้ารถว้าวพร้อมกับกระจกแต่งหน้าด้วยเรียกได้ว่าเอาใจสาวๆที่ชื่นชอบการแต่งหน้าบนรถเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะนี่นะคะแล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟห้องโดยสารสะดวกสบายมากๆเลยนะคะแล้วก็ไฟที่เรียกว่าเป็นไฟอ่านแผนที่นี่ค่ะก็สามารถที่จะเปิดปิดได้และยังไม่พอนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะกับ Nissan Almera eSport Tech รุ่นนี้นะคะเขายังให้ความบันเทิงผ่านเครื่องเล่น CD แล้วก็วิทยุด้วยก็สามารถที่จะเปิดฟังได้เลยนะคะได้ทั้ง FM แล้วก็ AM นั่นเองค่ะมาพร้อมกับความสะดวกสบายนะคะกับช่องเสียบแล้วก็เชื่อมต่อ USB แล้วก็ AUX นั่นเองค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าด้านในห้องโดยสารของเขานะคะมาพร้อมกับ เทคโนโลยีค่ะที่ล้ำสมัยจากทางนิสสันมากๆเลยดังนั้นท่านใดที่สนใจนะคะก็อย่าลืมคันนี้ค่ะกับ Nissan Almera eSport Tech ค่ ะ
Not okay. Tell me that shit again and I'll stomp your brain.
และสำหรับด้านท้ายนะคะของ Nissan Almera eSport Tech ปี 2019 คันนี้ค่ะเขายังมาพร้อมกับด้านท้ายที่กว้างขวางมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการเก็บสัมภาระต้องบอกว่าเก็บสัมภาระได้แบบจุใจมากๆเลยค่ะยิ่งไปกว่านั้นนะคะเขายังมีเป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินค่ะไม่ว่าจะเป็นล้ออะไหล่นะคะนอกจากนี้แล้วนะคะกับ Nissan Almera eSport Tech ปี 2019 คันนี้ค่ะเขายังโดดเด่นนะคะในเรื่องของรูปลักษณ์ความใหญ่โตของตัวรถนะคะแล้วก็ความสูงของตัวรถค่ะที่ทำให้คุณรู้สึกคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะวันนี้เข้ามาในราคาสุดพิเศษด้วยเพียงแค่ 359,000 บาทเท่านั้นเรียกได้ว่าถูกกว่าป้ายแดงถึง 200,000 บาทด้วยกันค่ะยิ่งไปกว่านั้นนะคะเรายังมีเป็นข้อเสนอพิเศษค่ะนั่นคือผ่อนกันชิลๆสบายๆเริ่มต้นค่ะเพียงแค่เดือนละ 6,394 บาทเท่านั้นเองและอยากกระซิบบอกดังๆด้วยนะคะว่าสำหรับท่านใดที่สนใจคุณมีเงินเดือนหมื่นต้นๆก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วค่ะแล้วก็แน่นอนเลยสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะให้ทุกท่านมาชมด้วยตัวเองนะคะที่ PSauto สาขาบ้านสวนของเรานั่นเองค่ะและสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะกับนวัตกรรมยานยนต์ที่ล้ำสมัยก็สามารถที่จะติดต่อค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายนะคะจากทาง PSauto ทั้ง2สาขาของเราได้เลยค่ะก็จะเป็นสาขาบ้านสวนสำนักงานใหญ่แล้วก็สาขาบ่อวินนะคะซึ่งสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้กับช่องทางด้านล่างนี้นั่นเองค่ะและแน่นอนนะคะออกรถกับทาง PSauto คุณมั่นใจได้เลยค่ะ เพราะว่าเรามีการรับประกันนะคะ ทั้งตัวเครื่อง ระบบเกียร์แล้วก็ระบบต่างๆ ด้วย ที่สำคัญเราตรวจเช็ครถทุกคันก่อนส่งมอบให้กับคุณลูกค้า มาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะกับ PSauto ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ อุ้มต้องขอตัวลาไปแล้ว เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
They can call me crazy cause I rap like I got rabies. I'm confident, not lazy, and I'm dominating lately. She want me like some pastries, I'ma give it to these.